ออกมาเอาพอเอามา
มาดูกันนะครับเดี๋ยวแมวให้โชค
ซื้อแต่อายุป้ารวย
ครับ
ป้ารวยถูกเด้อ
แมวจะให้โชคตัวไหนเอาดูกันนะครับ
ใส่บาตรมาให้ทุกวันละ
ฮะ ให้โชคตัวไหนเอา
ขี้เกียจเด็กเดี๋ยวเตะเลยขี้เกียจ
นั่น
อ่ะดึงเลยดึงเอาดึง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 เอาดึง
เอาตัวไหนตัวไหนเอา
ดึงไปเอาตัวไหน หอยแขนจะเชือก แขนจะเชือกนี่แหละนี่เรื่องอะไรอ่ะ
ครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับ
มาลงมาพอละ ว่า
ดึงมาเอาดึงนอนอะไรอย่างนั้นอ่ะโอ้ยนอนทับเอาแล้วเอาเดี๋ยวเหมาอีกแล้วนู่นนอนทับอีก
ลงมาลงมา
<laughs>
นี่นอนทับอันนี้แล้วนี่
เออ
เรียกอะไรวะนี่นอนทับแล้วตาย
เลขอะไร
ไม่อยากลงอีก
แล้ว นี่โอ้โห50ทั้งนั้นเลยนี่
นอนนอนนอนนั่งลง
เออ
ไม่ลงอีกจะเอาเหมาอีกแล้ว4 ใบ ไม่ลงชอบจากลอตเตอรี่เนี่ย ใครมาก็ชอบแต่ขึ้นอย่างเงี้ย รู้นะลอตเตอรี่เลยนะ
เออ
นอนอย่างนั้นติดขา ไปแล้วคราวนี้ ไม่ลง
แมวขึ้นแผงมาให้โชค
ไม่ลง เล็กกว่านี้เดี๋ยวไป
แมวกระโดดขึ้นแผงมาจะให้โชคนั่นน่ะ
ไปแล้วรู้นะมีลอตเตอรี่ขายแล้วไปไหนเออเฝ้าไว้ดึงดึงดึงเหมาเลย อันไหนไหน
ไม่รู้ฉันก็นอนยังไม่ตื่นบอก
ไม่ลงไม่ลง
มาลงมา
ขึ้นแล้วไม่ยอมลงเลย <laughs> ขึ้นแล้วไม่ยอมลงอ้าวน่านน่านอ้าว
ถูกแล้ว
เออ ให้โชคด้วย ให้โชคด้วย
5 4เอามาดิเอามา
ครับเดี๋ยว
เดี๋ยวผม
ขอบคุณครับ เอามาดูแมวให้โชคนะครับแมวจะให้โชคตัวไหนนะครับ อ่าน เออนั่นนั่นนั่น <laughs> เออนั่นเออ <laughs> อืม เออ เออ เพราะ เออไม่ใช่แมวหลานเนี่ยกระโดดขึ้นมา
มันจะจับ
เล่น
ไอ้นี่ให้เปล่า
ชอบเล่น
อืม
ดื้อ
ไป
โอ้ยพังมาแล้ว
เอามันไป
เดี๋ยว ร้านข้าวมันไก่เหมาเดี๋ยว
<laughs>
ดื้อขนาด พังมาแล้ว
โอ้มันจะไม่ให้ดูมันจะไม่ให้ดึง
เดี๋ยว ให้คนเหมาอยู่นู่น ดึงแล้วกัดกัดดึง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 นี่ กัดได้กัด
อืม <laughs>
ดื้อใหญ่ละไปไหนล่ะคันนี้
เออ หวงเลยคราวนี้หวงเลย
แหกเลยแหกนอนดูดิ
อืม
ดื้อ ชอบนะลอตเตอรี่เนี่ยชอบนอนแหกแล้วน่ะ
อืม ขอบคุณครับขอบคุณนะครับโอเค
ไปไหนแล้วคันนี้ วนอยู่ตรงโน้นอีกแล้วอ่ะเดี๋ยวนู่นเหมาไม่ต้องกลัว
โอเคโอเค